มาเก็บเมล่อนครับท่านผู้ชม เมล่อนนะครับ เมล่อนลอยฟ้า นี่มีสามลูกนะครับ แต่ก่อนมีสี่ลูกเก็บไปหนึ่งลูกแล้วแต่ว่าผมจะเก็บลูกนี้แหละ ถึงแล้ว ของแท้นะครับเนี่ย เก็บแล้ว เมล่อนอิสราเอล หอมนี่นะครับที่ปลูกไว้ นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้ว หอม นี่จะเป็นฟักทองไทยครับ สวยมาก โอเค อ่าเมลอนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เก็บรอบที่สองนะครับ โอเค นี่ก่อน นี่ลูกใหญ่มากสงสัยจะพันกาเลีย อืม ขาดแล้ว สุกไม่สุกเอา สุกไม่สุกก็ต้องเอานะครับ โอ้ยังไม่สุก เอาไปบ่มไว้ครับ เอาอย่างเดียว โอเค ถึงแล้ว ไป เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม เอาเยอะมาก ไม่รู้จะเอากลับยังไงครับ มือ เต็มมือครับ ต้องเอาเหลือไว้ไหม หรือว่าต้องรออีกวันหน้า โอ้ได้มาแล้วเอาเลย อ่ะผมจะตัดแล้วท่านผู้ชม นี่ ของจริงครับ ตัดแล้ว มา แรงครับวันนี้ ตอนนี้ค่ำนะครับ <laughs> ได้เวลาเก็บถั่วครับผม เก็บถั่วอยู่ข้างๆต้นแนกทารีนนะครับท่านผู้ชม อันนี้รอบๆนี้จะเป็นต้นแนกทารีนนะครับ แนกทารีนอันนี้จะเป็นถั่วมาจากไทยแลนด์ครับ เก็บถั่วไปทำกับข้าว นี่จะเป็นถั่ว อ่าถั่วเขียว ถั่วอะไรผมก็ไม่รู้ไม่น่าจะถั่วฝักยาว มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ถั่วปกตินี่แหละ ก็พอได้กินครับพอได้ประทังชีวิต ชีวิตอยู่อิสราเอลนะครับ เดี๋ยวหาดีๆก่อน เราก็ได้เยอะแล้วได้ทั้งแตง ทั้งเมลอนนะครับ ฟักทองก็ไม่ได้เอาไป เก็บแต่ถั่ววะนี่ อืมอยู่ลึกเกินไป แต่วันหน้าจะมาเก็บอีก อืม ของแท้นะครับ ไม่ได้เอามาแปะไว้นะครับ อันนี้สดจากต้นนะครับ เราไม่ได้ สร้างภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ ของจริงเลย ดูกัน ข้างในก็มี พอได้เก็บนะครับ อ่าด้านในมี อีกลูกสองลูก อ่า นะได้แล้ว จะเป็นแตง โอเคครับผม ไปละจะกลับบ้านแล้วจะกลับที่พักแล้ว ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อันนี้ผ่าแล้วนะครับ เนื้อเยอะ อร่อยครับผมโอเคอันนี้เราจะทำของหวานนะครับผม เมลอนกะทินะครับ อันนี้จะเป็น พันนี้รสชาติหอมหวานครับ หอมติดจมูกเลยครับท่านผู้ชมพันนี้อร่อยมาก หวานหวานนิ่มๆ หวานหวานหวานแบบลึกๆแต่ว่ารสชาติโอเคครับ สุดยอดพันนี้ อร่อยเกินคำบรรยายมา ต่อไปตอนนี้เราก็ใส่ น้ำตาลและก็เกลือแล้วนะครับท่านผู้ชมเกลือครึ่งช้อนครับ แล้วก็น้ำตาล ครึ่งแก้วครับผม แล้วก็กะทินะครับ หมดนี่แล้วครับ <laughs> กะทิ ใส่หมดแล้ว โอเคนะครับต่อไปผมจะใส่ เนื้อเมลอนนะครับ กดติดตามต่อไปนะครับจะเป็น เนื้อ เมลอนนะครับ ต่อไปเราจะเทนะครับผม สุดยอด ของหวานเมลอน จะมาจะชิมนะครับ